แมวเหมียวแมวเหมียว หลวงปู่ย่องมาดูแมวเหมียว นอนหลับกลางวันกันนะ หลังจาก เก็บกวาดทำความสะอาดบ้านน้องเหมียวแล้ว น้องเหมียวก็ พักผ่อนหย่อนใจกัน ในตอนกลางวันนะ ตอนนี้เอาแม่ สามแม่สองสี สองสีนวล สองสีนวล เอาไปข้างนอกก่อนนะอยู่ในนี้ คับแคบอึดอัด เขาไม่ค่อยกินข้าวคือเดินไปไหนไม่ได้นะ จะปล่อยเขาเดินข้างนอกก่อน ซึ่ง เขาไม่ค่อยสบายเป็นลำเป็นอะไรนะมดลูกอักเสบ ปล่อยให้เขาไปเดินอิสระกับเพื่อนๆเขา ที่เขามาด้วยกัน ตอนนี้ ลูกๆเขาก็ ลูกเขารุ่นก่อนนู้นนะ ได้เดินเล่นกับเพื่อนๆเข้ากันได้หมดแล้ว เขาก็อยู่ตรงนี้นะ เขาอยู่ตรงนี้ นั่งเล่นอยู่ตรงนี้ นั่งเล่นนอนเล่นอยู่มุมนี้ เขาจะได้ มีพื้นที่กว้างขวางขึ้นเป็นอิสระไม่ต้องมาโดนขังอยู่ในกรง อ่า เรียกว่าจะรอรักษาแล้วก็จะไปทำหมันแต่ปรากฏว่า อ่าไม่ อาการไม่ดีก็เลยเอาเอามาเดินข้างนอกก่อน เอามาอยู่ข้างนอกก่อน คิดว่าคงจะยังไม่ไม่ได้ไม่มีอาการผสมพันธุ์เพราะเพิ่งจะคลอดลูกไปได้ ไม่ถึงเดือนเนาะ ก็ส่วนหนุ่มๆที่เราทำหมันก็ อยู่ในนี้นอนหลับกันหมดแล้ว กลางวันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะเด็กเขาจะเล่น ไม่เล่นกันละเด็กจะหลับ <laughs> หลับกันคนละมุมละมุมละมุม นี่ก็จัด บริเวณ ที่อยู่ให้เขาให้ สะอาดดูดีขึ้น อืม ปรับตรงนี้อีกมา ต่อก๊อกน้ำมาตรงนี้อีกอีกก๊อกหนึ่ง เพื่อไปใช้ประโยชน์ ตอนนี้นะ เพราะไม่ต้องออกไปล้างข้างนอกล้างในก็ได้ ล้างภาชนะต่างๆน้องเหมียวก็นอนเล่นอยู่เนี่ยครับ นอนเล่นตรงนี้เย็นดีร่มไม้ตรงนี้เย็นดี นอนใกล้ๆกับน้องเต่าทองเต่าทองอยู่ตรงนี้ แล้วทางนี้ มีเหมียวเขา เจ็บป่วยหลายเหมียวก็ เลยปรับบริเวณให้ ให้เขาได้อยู่กัน คนละดิศคนละทิศคนละแดนคนละห่างกันนิดนึงแยก แยกบริเวณให้ไกลกันนิดนึง น้องเหมียวนอนที่ของเล่นใหม่พังไปแล้ว อาหารการกิน กินกันเยอะ ยุบยุบไปละแป๊บเดียว <laughs> ภายในไม่กี่วัน ทีนี้เหลือไม่ถึงครึ่งแล้วครับ แม่กินเก่ง กินกันเก่ง วันละโหลนะถ้ากระป๋องสี่ร้อยกรัม กระป๋องใหญ่วันละโหลละโหล ถ้า เป็นซองก็ มื้อละ สองโหล แค่นอนตรงนี้นะตรงนี้ ทีนี้ก็รอด้านนี้ก็รอ น้องเหมียว คลอดลูก คลอดลูกยังไม่คลอด แล้วก็นำกรงข้างนอก มาไว้บนนี้อีกอีก อีกกรงหนึ่ง เพื่อไว้คัดแยกแมวเหมียวที่ อาอาการอาการ ไม่ค่อยดี การเจ็บป่วย แต่เขาไม่ใช่โรคติดต่อแล้วแต่เพื่อเพื่อให้สะดวกในการดูแลเรื่องการ ป้อนหยูกป้อนยา เขาเป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้ ลำไส้อักเสบ ส่วนน้องเหมียวที่เกิดใหม่ ก็ไม่มีปัญหาใดๆนะ ปลอดภัยดี ลูกของแม่ ลูกของแม่ ดวงดีนอนอยู่ในกรงนี้ นอนอยู่ในที่นอนนี้ขอไปเยี่ยมหน่อย มาถึงปุ๊บแม่หนูดีเขาจะรู้เลย จะต้องขยับให้หลวงปู่ถ่ายภาพ ถ่ายภาพน้องๆหลับกันเนาะ มาละหลวงปู่มาเยี่ยมแค่นี้ลูกนอนเลยนอนเลยนอนเลยเออดูแลลูกดูแลลูกโอ้เก่ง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  ดูแลลูกอย่างดีเลยเนาะ คิดว่า เดี๋ยวได้โตไปกี่เดือนนี่นะคิดว่าอีกเดือนนี้ ไม่ถึงเดือนเนาะ สักสองสัปดาห์คงจะวิ่งเล่นได้ละ ลองวิ่งเล่นจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับก็ได้เนาะ เขาก็ <laughs> เป็นความ โชคดีของเด็กๆได้แม่แม่เลี้ยงที่ดีดูแลดังดีเลยครับ ไปแล้วหลวงปู่ไปแล้วเนอะ <laughs> ปู่ไปแล้วเอาก็เล่นเอานอน วิ่งเริ่มวิ่งแล้วพี่เขาเหลือตัวเดียวเขาก็มีน้องมามาเป็นเพื่อนด้วยก็เลยไม่เหงาแล้ว ทีนี้มีเพื่อนเล่นกันด้วยกันด้วยแล้ว เก่ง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  แม่สีหมอก แม่สีหมอกกินอาหารแล้วลูกกินอาหารกินอาหารเยอะๆเนาะ ใกล้จะคลอดแล้วเนาะใกล้คลอดแล้วเตรียมที่นอนให้เรียบร้อย ที่อยู่ที่กินปลอดภัยลูกเนอะ ครับเด็กๆก็อยู่กันสบายเนาะครับ กรงนี้ไว้สำหรับ <laughs> แมวที่ไป ทำหมันกลับมาจะให้มาพักตรงนี้ก่อน พักตรงนี้ดูแลอาการดีถ้าแข็งแรงดีแล้วก็ ปล่อยออกไปวิ่งเล่นได้นะ ส่วนกรงใหญ่ทางนู้นเอาไว้ แยกเหมียวที่ เอ่อรอรอ ที่รอการรักษา <laughs> ครับเป็น สถานบำบัด ดูแลแมวเหมียว บริเวณนี้ก็ สถานที่กินอาหาร โรงครัวโรงทาน อยู่ด้านนี้ครับ ด้านนอกโน้นไว้เล่นตอนยามเย็น ตอนนี้กลางวันนี้แดดร้อนเล่นไม่ได้ก็เด็กๆอยู่ทางนี้กัน เด็กๆมานั่งอยู่มุมนี้กันเต็มหมดเลย นอนในเปลนอนในเปล ครับ นอนหลับกันสบายเลย ครับก็ขอนำภาพบรรยากาศในยามกลางวัน เด็กๆจะนอนพักผ่อนกันสบายๆนะ ให้กับทุกท่านได้รับดูรับชมรับทราบเรื่องราว ของแมวเหมียว กลางวัน หลับกันสบาย ในสถานที่ที่ปลอดภัยก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ ได้รับดูรับชมรับทราบเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว ช่วยกันเลี้ยงดูให้อาหารของกินของใช้อยู่ยาวิชภัณฑ์ต่างๆขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแก่ทุกท่าน ทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ